สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญสิริจันโทวัดบรมนิวาสออกปีพ.ศ 2470 ถึงพ.ศ 2473 ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตด้านหน้านะครับบล็อกข้างพญานาคนะครับผมในความเข้าใจของผมนะผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณข้างนะครับพญานาคบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเม็ดนะครับบนพื้นเหรียญนะครับหลายๆเม็ดเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมด้านข้างพญานาคนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีจุดนะครับเม็ดลอยๆขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับหลายๆเม็ดเลยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะแล้วเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมตรงเส้นลวดพญานาคเนี่ยจะมีขีด2ขีดนะครับขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับบริเวณตรงเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมขึ้นมา2ขีดนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดฐานนะครับผมอาจจะมีเส้นแตกเป็นแนวนอนนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดฐานนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับเป็นแนวนอนนะครับ2ขีดนะครับคมชัดนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหน้าแข้งท่านนะครับผมบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นปลายแหลมนะครับคมชัดนะครับเป็นเส้นสั้นนะแต่บริเวณนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นเส้นยาวนะครับผมเป็นเส้นผอมๆนะครับคมนูนยาวขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงหน้าแข้งท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเป็นปลายแหลมนะครับคมชัดนะครับแต่เป็นเส้นสั้นลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณด้านล่างนะครับผมเป็นเส้นลวดนะครับผอมนะครับเล็กนะครับคมยาวนะครับผมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับจะยาวกว่าด้านบนนะครับผมเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงไม้หันอากาศนะครับผมตรงกลางนะจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับผมบนพื้นเหรียญอีกทีนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงไม้หันอากาศนะครับตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นเส้นลวดแตกนะครับขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมนูนขึ้นมานะเป็นจุดสังเกตนะครับที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับหูเชื่อมกัน ลักษณะการเชื่อมนะครับของหูเหรียญนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมเปิดอีกมุมหนึ่งให้ดูนะครับผมรอยเชื่อมเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นรุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะตึงมากนะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดแบนลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือรอยปิ้นนะครับข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือในความเข้าใจของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะลักษณะของเส้นลวดตัวพญานาคนะครับผมก็จะเป็นตะแกรงนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกนะครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเห็นไหมครับบริเวณตรงเส้นลวด นะครับผมตัวพญานาคเนี่ยจะเป็นตะแกรงคมชัดนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาคมนูนขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงพื้นนะครับมุมล่างฝั่งขวานะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยเหรียญนี้นะมูลค่าอาจจะไม่แพงมากนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณลำตัวองค์พระนะครับเส้นลวดจีวรเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้จะเป็นเส้นลวดเบอร์ลักษณะแบบนี้นะครับผมทั้งฝั่งขวาด้วยนะครับผมแล้วผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณตรงฐานท่านนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดฐานนะครับผมเห็นไหมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนนะครับโดดเด่นขึ้นมาเลยนะแล้วยิ่งบริเวณนะครับตรงสังกติตรงกลางเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมนูนชัดลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นบริเวณด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณอักขระตรงกลางนะครับผมอาจจะมีขีดนะครับผมเป็นขีดแนวนอนหนาๆอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณนะครับตรงปลายอักขระเนี่ยก็จะมีเส้นลวดแบนๆนะครับเป็นแนวนอนนะครับขีดหนาๆอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นขีดสั้นๆนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงกลางมุมล่างนะครับผมอาจจะมีเส้นนะครับเป็นขี้กากนะครับติดกับเส้นลวดอักขระอีกทีนึงนะแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมบริเวณตรงกลางมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีก้อนขี้กากนะครับยาวๆนะครับอยู่บริเวณติดกับเส้นลวดอักขระอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมผมตะแคงให้ดูเนี่ยจะเป็นก้อนยาวๆนะครับผมติดกับเส้นลวดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดนะครับยันนะครับผมบริเวณตรงนี้ใต้เส้นลวดยันเนี่ยจะมีขีดนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดยันนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นซ้อนนะครับอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมยาวเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วก็เลยเส้นลวดมาอีกนิดนึงนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงกลางด้านบนนะครับผมตรงหัวอักขระเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมเป็นจุดนะครับเม็ดใหญ่อยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงอักขระนะครับตรงกลางด้านบนนะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมตรงหัวอักขระเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับเป็นจุดนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่4ในการพิจารณาของผมนะแล้วเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะตรงมุมล่างนะครับตรงกลางเส้นลวดยันเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับติดกับเส้นลวดยันนะครับผมแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดยันนะครับผมตรงมุมล่างนะครับตรงกลางอยู่บริเวณตรงนี้นะอาจจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมติดกับเส้นลวดยันอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่5ในการพิจารณาของผมนะครับผมแล้วเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับหูเชื่อมกันบริเวณหูเชื่อมนะครับผมลักษณะการเชื่อมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมรอยเชื่อมเนี่ยลักษณะจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับอีกมุมนึงนะครับลักษณะการเชื่อมนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับพื้นเหรียญนะครับมุมด้านในเนี่ยพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับบริเวณตรงกลางมุมฝั่งซ้ายบริเวณนะครับตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยเห็นไหมครับก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับเป็นเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะแต่คมนูนขึ้นมาเลยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะเห็นไหมครับพื้นเนี่ยค่อนข้างจะตึงนะครับแต่จะมีเม็ดนะครับขี้กากนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับเป็นบางจุดนะและนี่ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับพื้นนะครับมุมล่างนะครับฝั่งขวาถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าอาจจะไม่แพงมากนะครับผมแต่ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับยันนะครับผมมุมนะครับด้านบนนะตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระที่ผมบอกนะครับเห็นไหมจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับคมนูนขึ้นมานะครับเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณอักขระตรงกลางนะครับผม จุดสังเกตที่ผมบอกนะครับก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับอักขระตรงกลางนะครับผมพื้นนะครับผมที่ผมบอกเนี่ยก็จะมีเม็ดนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับเป็นบางจุดนะครับผม ลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะอันนี้ก็คือบริเวณด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับมุมด้านบนนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับผมลักษณะของกระบอกเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะของข้างกระบอกเนี่ยผมให้ความสำคัญเช่นกันนะมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมให้คำปรึกษาฟรีนะครับส่งรูปพระมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพิจารณาถ้าผมดูชอบผมยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะมุมฝั่งขวานะครับบริเวณนะครับตรงมุมฝั่งขวามุมด้านบนนะครับตรงกลางเนี่ยข้างกระบอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาลักษณะของกระบอกนะครับผมให้ความสำคัญเช่นกันนะลักษณะนะครับจดจำให้แม่นเลยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมลักษณะของข้างกระบอกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงกลางนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะอันนี้ก็คือบริเวณตรงกลางนะครับตรงตูดเหรียญมุมฝั่งขวานะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ